เก็บผักกุ่ม นี่จ้ะ มื้อนี้สาวมูลก็พามาหาเก็บผักกุ่มเนาะจ้า พามาเลาะป่า ไปเมื่อกี้บ่มีบานมัน เดี๋ยวสาวมูลสิพามาทางอีกซีกนี่จ้ะ อันนั้นก็บ่รู้ว่าสาวมูลสิเอาถึงบ่เนาะ เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง นี่เนาะจ้ะ โอ้ย มันเข้าไปบ่ได้ มันลืม สวนเขาเจ้า เข้าไปบ่ได้ สาวมูลลืม หมูยังกินหญ้าอยู่ หมูตัวเดียว หมูตัวเดียวนะจ๊ะ นี่ก็หมู่บ้าน เขาเจ้าก็พากันจัดสวน ถางหญ้าถางยูนะจ๊ะ อากาศดี ว่าจั่งใดมันสิมีให้สาวมูลอีกเนาะ พุ้น เนี่ยสูงๆ สาวมูลเอาบ่ถึง อันนี้ก็ยอดมันเนาะจ้ะ นี่ อึ๊บ นี่ อันนี้ยอดมันจ้ะ ยอดผักกุ่ม อันนี้กินได้ มันเมื่อกี้นะ มันจะมียางบักคักเลยจ้ะ อันนี้สาวมูลก็สิเอาไปลวกกินกับป่น มันบ่ทันได้ขึ้นหลายเนาะจ้ะ ก็ได้ดอกน้อยหนึ่ง พู้นจะมันอยู่สูง สาวมูลละสะออนเอาบ่ถึง สูงโพด เอ้ย ต้นนั้นเอาได้บ่เนาะ เนาะ เบิ่งทางขึ้นไปดู สาวมูลสิปีนขึ้นไปได้บ่ ลองเบิ่งเนาะจ้ะ เก็บผักกุ่ม นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่เนาะจ้ะ ก็สิประมาณจั่งซี้ล่ะจ้ะ เดี๋ยวสาวมูนก็สิฟ้าวเก็บเนาะจ้ะ เดี๋ยวสาวมูนก็สิฟ้าวเก็บ เสียงหมาเห่าอยู่ไสบุ สาวมูนก็ย้านหมาอยู่เด้ ต้องเบิ่งทั้งสองข้างทาง พอได้ตื่มกันเนาะจ้ะ เอาไปคั้นส้ม ไปพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งวิวนำกันจ้ะ มันน่ะมีแต่กิ่งเนาะ นั่นก็ทางรถไฟ นี่จ้ะ มีแต่ตอมันอยู่เลยเนี่ย แม่นหมดเนี่ย บ่ทันได้ใหญ่ เดี๋ยวสาวมูนยังสิพาพ่อแม่พี่น้องมาอีก บัดรุ่น มันอยู่ในแท้ สองสามยอดนั่นก็ได้ คั้นเข้าไปเอา ในโพด เมื่อยอยู่จ้ะ ดีอยู่มื้อนี้ บักฝรั่งมันบ่มานำ ถ้ามันมามันก็ฮ้องกากๆอยู่ จักสิเขียวอีหยังมัน คนกำลังได้ฟิน กำลังเก็บม่วนๆเนาะจ้ะ เอิ้นอยู่หั่น สาวมูนก็มาเก็บผู้เดียวจั่งซี้ล่ะจ้ะ คันเอาฝรั่งน้อยมานำน่ะมันจ่ม จ่มดีดี แต่เขียวเฮา มันอยากมาย่างเล่นรีแลกซ์เนาะจ้ะ แต่สาวมูนน่ะมาหาผัก สาวมูนมาหาเก็บผัก แต่ฝรั่งหน่อยน่ะ มา นี่ ทางนี้ดีกว่าเว้ย นอนแสงแดด สาวมูนน่ะมาเก็บผู้เดียวน่ะ ดีก็เอาบักสีดาหน่อยมานำ มันน่ะโจมโจม เอิ้นเฮาอยู่ เสียงฮ้องอยู่กากกากอยู่ อันเฮาก็มารีแลกซ์เก็บผักเนาะ อันนางน่ะ เฮามารีแลกซ์เก็บผัก อันนางก็ รีแลกซ์ย่างเนาะจ้ะ ออกกำลังกาย สาวมูนก็อยากไปเรื่อยๆ ย่างเก็บไปเรื่อยๆ ฝรั่งเขา นี่หยังล่ะ สาวมูนมัก มาป่าผู้เดียวจ้ะ เพราะว่า ฝรั่งมานำนะ นางเว้าดุ นางจ่มดี จ่มดีปานผู้หญิง ไอ้เฮาวัยทองแล้ว เฮายังบ่จ่มดีปานนางเลย นางเว้าดุดุ สาวมูนละรำคาญ สาวมูนละบ่ค่อยอยากไปไสมาไสนำนาง นางเว้าดี จ่มดี มีแต่เขียวเฮา เฮาสิเก็บผักก็บ่ได้เก็บดี นางละจ่มตลอด ไปหาเห็ดก็เขียว เอาถุงเดียว เอาเท่านี้เท่านี้ นางบ่อยากให้เฮาเอาหลาย โอ้ย พุ่น เด็กน้อยมันขี่จักรยาน ขี่จักรยานเสียภูเขา แต่ละต้นบ่จ้ะ เก็บได้ต้นละสองยอด บ่ทันได้ออกยอดอยู่เนาะ สาวมูนก็เก็บตื่มกันไปนิดๆหน่อยๆ เวลาคั้นส้มมันจั่งบ่มีแต่ดอก ทีแรกว่าสิเอาไปลวกล่ะ คือสิบ่คือดอก นะ แต่ต้นละยอด งานมาซ้ายเหรอจ้ะนี่ ยอดน้อยก็เอาได้อจ้ะสาวมูล ตื้มกัน เด็กน้อยมันขี่จักรยานมันสิตำสาวมูลบ่บุ นี่จ้ะ ขอมาเอา ต้นละนิดละหน่อย ไปตื้มกัน มันเด็กน้อยมันขี่จักรยานเนาะจ้ะ เฮ็ดจั่งใดเนาะบาดนี้ ไอ้ตอนขาไปมันคือหลายอยู่ ตอนขามาคือบ่มี เดี๋ยวเนาะจ้า สาวมูลเมื่อย สาวมูลก็สิย่างกลับบ้านแล้วเนาะจ้า จั่งใด สาวมูลก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะจ้า สาวมูลก็สิย่างไป ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง นี่ล่ะจ้าวิว อันนี้เป็นหมู่บ้านอีก หมู่บ้านเดียวกันล่ะจ้ะ กับสาวมูล สาวมูลก็สิย่าง สาวมูลเดี๋ยวบ่เห็นทาง เดี๋ยว สาวมูลใส่แว่นตาก่อน เฒ่ายายเพิ่นขี่รถสำบายแท้ เปลี่ยนกันบ่ยายเอ้ย เมื่อยล่ะ บ่ซื่อ เฒ่ายายลาวขี่สบายสำบาย <laughs> เนาะจ้า ไปเร็วๆ เร็วๆ เลยเฒ่ายาย เนาะจ้า บ้าน กับเมืองนอก เพิ่นก็เริ่มจัดสวนดอกไม้แล้วเนาะจ้ะ เอาหินมาใส่ เอาหินมาใส่ เพิ่นก็เอาไว้ เพิ่นก็สิปลูกดอกไม้ใส่เนาะจ้ะ เฮ้ยสาว moon ก็เริ่มอยากนอนแล้วย่างเมื่อยสาว moon ก็อยากนอนเนาะจ้ะ แล้วสาว moon ก็สิ พอส่ำนี้ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ชมวิวไปเนาะจ้ะ โอเคจ้าเบิ่งสภาพสาว moon ได้จ้ะนี่ เมียฝรั่ง มีกระเป๋า แต่กระเป๋าหยังแน่อันนี้ก็กระเป๋า อันนี้ก็กระเป๋าสมบัติห่อของกินเนาะจ้ะ อันนี้ก็กระเป๋า ผักเนาะจ้ะ นี่แหละเมียฝรั่ง เบิ่งสภาพแบกโลด ย่างน่ะคือดอก ฝรั่งไปทางใดฝรั่งก็ มองนำเนาะจ้ะ ฝรั่งก็เลียวเบิ่ง เอ้ยอีนี่มันอีหอบหอบพะลุงพะลังเนาะจ้ะ